สวัสดีครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ที่สถานีรถไฟม.ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ วันนี้ก็จะรอดูรถไฟกันนะครับ หลายๆคนนะครับ จากบ้านมา หางานทำในเขตเมืองหลวงนะครับ ก็ใช้วิธีการเดินทาง โดยรถไฟนี่แหละ น่าจะเป็นทางที่สะดวกที่สุด ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัด เดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ เที่ยวสงกรานต์ที่ต่างจังหวัด บ้านเกิดนะครับ ให้สนุก สำหรับขบวนต่อไปที่จะ ออกมาจากกรุงเทพนะครับ จะเป็นขบวน รถด่วนนะครับ รถด่วนน่าจะเป็นรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 21 กรุงเทพอภิวัฒน์ อุบลราชธานีนะครับ ก็จะไปถึงอุบลราชธานีประมาณบ่ายสอง สายนี้เป็นสายที่เต็มตลอดครับ ผมจองไม่เคยได้เลย เวลาจะกลับบ้าน ต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย 1 อาทิตย์นะครับ ถ้า สถานการณ์ปกติ มาแล้วนะครับ ขบวน 21 ขบวนต่อไปเป็นขบวนที่ 10 นะครับ ขบวนหมายเลข 10 เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะผ่านสถานีไปแล้ว ทำขบวนโดยรถจาก QSY นะครับ กำลังเร่งเครื่องมาเต็มที่เลย ผ่านไปแล้วนะครับขบวนหมายเลข 10 วันนี้ล่าช้าไปประมาณ 50 กว่านาทีนะครับ เนื่องด้วยช่วงเทศกาลด้วยละมั้ง ขบวนต่อไปจะเป็นขบวนที่ 6 นะครับ ขบวนหมายเลข 6 เชียงใหม่นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เหมือนกันกับขบวนที่ 10 นะครับ เพียงแต่ว่าขบวนที่ 6 นั้นจะเป็นขบวนที่พิเศษนะครับ จะเจอแค่ช่วงเทศกาลเท่านั้นนะครับ เป็นขบวน น่าจะเป็นขบวนเสริมของการรถไฟที่เพิ่มเข้ามา เพื่อเป็นทางเลือกให้กับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้เดินทางในช่วงเทศกาลนะครับ มาแล้วครับ ขบวนที่ 6 เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เป็นขบวนพิเศษ ช่วงเทศกาลนะครับ จะเจอแค่ช่วงเทศกาลอย่างเดียวนะครับ วิ่งอยู่รางตรงกลางนะครับ ขบวนนี้จะเจอแค่ช่วงเทศกาลนะครับ ล่าช้าไปประมาณ 30 นาทีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ขบวนที่ 6 วันนี้ก็ ช่องของผมนะครับ ชอบรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆ พี่ๆท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ